อิจฉาทั้งประเทศ ดาราสาวไทยคนนี้อวดภาพคู่แนบชิดมาร์คต้วน สาวไทยหลายคนกดบัตรทัน และไปร่วมสนุกคอนเสิร์ต มาร์คต้วน The Other Side Asia Tour เสียงกรี๊ดดังลั่นกระหึ่มฮอ ซึ่งดาราสาวหลายคนก็ไปร่วมสนุกไปชมคอนเสิร์ตด้วย เช่นเดียวกับเบเบ้ธันย์ชนก ฤทธินาคา โดยสาวเบเบ้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความบอกว่า ดี ทู Hashtag มาร์คตวน Asia Tour สองพันยี่สิบสาม แอท มาร์คตวน แอท มาร์คตวน แอนนา Official ท่ามกลางแฟนคลับต่างกรี๊ดสนั่น ไอ จี และแสดงความคิดเห็น ทั้งบอกว่า ว้าว เก่งจังค่ะ กดบัตร วี ไอ พี ได้ด้วย กรี๊ดพี่เบ กรี๊ดไม่ยอม โอ้ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด อยากเป็นพี่เบ้ ได้ไหมคะ หูย อิจฉา ตัวแทนหมู่บ้าน เป็นต้น